นี่เองครับเราก็จะนำข้อมูลนี้พร้อมหลักฐานคลิป ต่างๆในการฆ่าให้เห็นจะๆเลยนะครับพร้อมภาพทั้งละเอียดส่งมาให้ท่านดูเลยนะครับ คัมภีร์อัลกุรอานเราก็แจ้งไปแล้วนะครับว่า เราร่วมมาให้หมดครับ สามฉบับเลยนะครับ
สามเวอร์ชันนะ
สามเวอร์ชันเลยครับ ตอนนี้จะมาโกหกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าจับเล่มไหนมานะครับจับซูเราะห์ไหนจับอายะไหนนะครับมาก็ตรงกัน สอนให้ ตัดคอคนได้
ไม่ศรัทธานะ
คนที่ไม่ศรัทธาศรัทธาในอัลเลาะห์ตัดคอคนได้อย่างนี้มันใช้ได้หรือเปล่าครับ นะครับแล้วทำไม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงศึกษาธิการ นะครับ หรือแม้แต่ ฝ่ายความมั่นคงต่างๆปล่อยไว้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้เราจำเป็นต้องมาให้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ และจำเป็นที่ต้องให้มหาเถรสมาคมตื่นรู้เรื่องนี้ครับ เพื่อให้ท่านไปช่วยบอกต่อวัดต่างๆทั่วประเทศไทย และให้เรื่องมันถึงหูนายก ถึงหูรองนายกว่าคนไทยคนรู้ความจริงกันแล้ว นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังปล่อยให้คนไทยพุทธนะครับต้องซื้อของแพงครับ ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสามร้อยหก รายการขึ้นไปครับ มันเป็นเรื่องอะไรที่พวกเราจะต้องซื้อของแพงขึ้นถึงหนึ่งแสนกว่ารายการ มีใครอยากจะเสียเงินเพิ่มไหมครับ
ไม่มี
เราเป็นอะไรกับอิหม่ามไหม
ไม่เกี่ยว
เราเกี่ยวอะไรกับฮาลาลไหม
ไม่เกี่ยว
แล้วทำไมเราต้องเสียเงินเพิ่ม
เราโดนบังคับ
นะครับ
ละเมิดสิทธิ์
มันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โดนหลอก
เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งนี้เองครับเราก็ต้องการให้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ต้องการให้กรรมการมหาเถรสมาคม ช่วยกันแจ้งข่าว นะครับ บอกคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินบอกคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินครับให้รับรู้ นะครับ ไม่ใช่เกรงกลัวต่ออิทธิพลอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ เราจะปล่อยให้คนไทยพุทธเดือดร้อนกันอย่างนี้เหรอ ซื้อน้ำเปล่ายังต้องมาเสียเงินส่งสวย ให้ค่าฮาลาลเลย ซื้อยาสีฟัน นะครับ ซื้อไมโลซื้อโอวัลติน นะครับ อะไรนะครับ ยานวดยังมีเลยครับ เพราะงั้นเนี่ยเดือดร้อนกันหมดไม่ว่าจะพระหรือโยมนะครับคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินเดือดร้อนกันหมดครับ
น้ำเกลือ
ป้าน้ำเกลือก็ยังยังมากินเงินค่าร้านอีกนะครับเยอะแยะไปหมดครับแสนกว่ารายการครับตอนนี้นะครับ บางคนบอกโกเต็กหนูยังเสียเลยอย่างนั้นเลยฮะ อีหม่ามนี่โอ้โหเอาหมดได้บอกว่าไม่เอาเลือดไง แต่เอาไอ้ที่เช็ดเลือดได้นะแปลกเลย โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
เลือดอย่างอื่นไม่เอาแต่ชอบเอาประจำเดือน
เออนะครับ แมวฮะ แมวมันเป็นอะไรแมวมันก็ไม่ใช่หมู นะครับ ยังยังไปติดตาฮาลาเป็นอาหารแมวเลยครับท่านผู้ชมครับ
แมวอาหารหมาก็
อาหารหมาอาหารแมว นะครับเอาหมดเลยนะครับ แล้วมาโกหกว่าเก็บเงินน้อยๆเก็บเงินน้อยๆพอจับได้คาหนังคาเขาครับ ก็อ้างว่าผู้ประกอบการมาติดเองมาขอติดเอง แล้วถามว่าแล้วมึงเสือก ไปบงการกระทรวงพาณิชย์ทำไม แล้วมึงเสือกไปบงการกระทรวงสาธารณสุขทำไม ทำไมมึงเสือกไปให้ออ ย ไปสนับสนุนกูจับได้คาหนังคาเขา